สวัสดีพี่น้องอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่ามื้อนี้พาพี่น้องไปกดอีหยังอันนี้เสียม อันนี้ขวดน้ำอันนั้นงัว อยู่ไฮ่อยู่นา มา นำมา นำมา นี่ สิพาหากิน ขี้ขี่ อันนี้ขี้งัวพี่น้องขี้งัว <laughs> มันเป็นขี้ควายเด้ขี้ควายมันสิใหญ่กว่านี้ เฮาก็สิหา แมงกินโนนอยู่ในนี่ แต่ละกินโนน หัวจักหน่อย ใช่ปะ ตูมัน มีแต่ขี้มันตัวน้อยตัวนี้ ตัวบ่ทันใหญ่
ก๋วยมันตั้งนอกพี่
โอ้มันลงทางใต้ตัว
ลงทางใต้
ครับนั่นนี่ กิน <laughs> มันลงลึกมันลงลึก แม่ง ขุดจี้ขี้ ขุดจี้ขี้
บ่เป็นคนบ่เคยก๋วยแต่เด้อ ผู้ใดพาแขวงแต่พาแขวง
นั่นแนวกินแรงพี่น้องเลย
ตัวน้อย
เดี๋ยวมันตัวน้อยตัวใหญ่มันลงทางใต้ตัว โอ้มันอยู่ทางใต้
เห็นมัน
นี่ตัวนึง นี่ เฮ้พี่น้อง แมง หยังก็แมงกุดจี้ขี้ แมงกุดจี้
แมงกุดจีคุดฉีคุดฉี
เห็นแมงกุดจี้ เออนี่
แกงใส่หน่อไม้
บ่ต้องแกงดอกไปขัว ขัวกับแกล้มหมดแล้วนะพี่น้องนี่ กุดจี้กุดจี้อยู่ในขี้ อยู่ในขี้ตัวนี้แหละพี่น้องนี่มันย่างนี่อยู่ไฮ่นานี่แหละ
แก้มเนี่ยอะไร
ธรรมศาสตร์นะครับธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ แนวอยู่แนวกินบ้านเฮานี่เป็นจังซี่แหละ เฮาก็ใส่ขวดไว้ ใส่ขวด ใส่ขวดไว้ เดี๋ยวมันจะบินหนี
มีฮอดปวก
มันขนาด
ลูกมัน
คันขวยยังไงมันสิมีเขาพร้อม เดี๋ยวมันบ่ผมเห็น
มันบ่ค่อยลงคือขี้ควาย ขี้งัว อ่ะ จบรายการ นี่เด้อ่ะ มีเขา เขาเล็กๆ
อันนี้ มันสับหัวมันเนี่ย
หัวแซ่บเลย
มันดีพร้อมได้แข็ง ได้หลายอยู่พี่น้อง ไปหาอีกขวดจักขวยก่อน หาอีกจักขวยก่อน จำนี้ก่อน